ไปต่อกันที่ทางกองพันทหารช่างที่ 201 นะคะ ได้เคาะประตูบ้านประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนค่ะ แนะนำการลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายกิจการพลเรือนนะคะ ของทางกองพันทหารช่าง 201 กรมทหารช่างที่ 2 ร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่ 7 บ้านบึงแสนสุขตำบลโพกลางอำเภอเมืองนครราชสีมาก็นำเอารถติดเครื่องขยายเสียงค่ะ รณรงค์ประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และรณรงค์การลงทะเบียนหมอพร้อม เพื่อฉีดวัคซีนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ให้ได้รับทราบเกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด -19 แบบการ์ดไม่ตกค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะยังเดินหน้าประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้มีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่ออยู่ในที่ชุมชนควบคู่กับการแจกจ่ายสมุดคู่ต้านภัยโควิด -19 นะคะเป็นสมุดคู่มือนะคะตามมาตรการเฝ้าระวังโควิด
ค่ะ
-19 ของกระทรวงสาธารณสุขรณรงค์ให้ประชาชนตื่นตัวสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งก่อนออกจากบ้านหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดตามประกาศของทางราชการและเว้นระยะห่างทางสังคมและล้างมือบ่อยๆนะคะซึ่งก็เป็นการรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยนะคะมาลงทะเบียนนะคะแม้ว่า
อืม
ที่เรารายงานไปแล้วก็คือวัคซีนแม้ว่าอาจจะมาล่าช้าเนี่ยแต่ก็ขอให้ลงทะเบียนไว้ก่อนนะคะเพราะว่าสำหรับท่านใดที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยก็จะได้รับวัคซีนทุกคนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ